พอพอพอ มองมองมอง พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
one two มองสินิ่งๆหน่อยสิ มันบ่ได้ดอกแบบนี้เอา มองมองนิ่งๆก่อน เอาหรือยังเอาหรือยัง
เต้นด้วยเต้นด้วย เออเต้นด้วยเอาเต้นเต้น เอ้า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 
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเหยียบหนาเรื่อยเออ เลิกเล่นหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะมองหนึ่งสองสามบึ๊บ
ว้า
เออแม่น one two สูงสูงสูง เร็วๆเด็กชายสูงสูง ชายเป่าเร็วๆเอาโยนดิโยนดิล่ะ โยนค่ะหนึ่งสองสาม
เอ้
เออ
ย
เอา one one two three ไปแล้ว
ครับเอ้
เออ
ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลเอาไปที่ล่ะ ฮัลโหล
โทรศัพท์อะ
ฮัลโหล
โทรศัพท์บ้านไหนใหญ่จังเลย นะ
ฮัลโหล
โอ้ย
โอ้โทรศัพท์คือ
ฮัลโหล
ฮัล
เออ
เครื่องใหญ่
โหลค่ะ
โทรศัพท์นี่คือเครื่องใหญ่ โทรศัพท์เลยบอกเป็นโทรศัพท์ฮัลโหล
เอานับนับ
วัน
one two three นับ เอานับเร็วๆเล่นไหมนี่
เอ้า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 
เล่นไหมเลิกแล้วเหรอ
เอ้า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  เอ้า
ก็
เล่นไหม
นมเยอะอยู่
เอ็น
เอานับค่ะ
วัน
one
two three
one two three เอานับ one
ขนมตั้งเยอะ
นับสินับสิ
โอ้ขนมมัน
หนูนับเอาหนูนับ
ขนมเซเว่น
เตรียมรับอย่างเดียว
one
วัน two
กินกินเยอะกินหมดเลยเหรอ
three
three up
ว้า
มัวแต่เต้น
หาสาหร่ายรู้ว่าเร็ว
one two three โยนโอ้
สาหร่ายไม่ใช่ของมัน แต่มันถามหา
one two three three three.